สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาทำวิธีนะคะไล่มดไล่ปลวกนะคะในบ้านของเราเลยนะคะสำหรับปลวกแล้วก็มดนะคะที่มารบกวนนะคะที่บ้านของเรานะคะก็อาจจะเป็นที่รำคาญหน่อยนะคะและสำหรับวันนี้เลยไม่ยากนะคะแม่วีจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมใช้วิธีนี้เลยนะคะในการไล่มดและปลวกนะคะ และนี่เลยค่ะปลวกนะคะขึ้นบนบ้านจ้าโอ้โห ปลวกกำลังขึ้นมานะคะ ตรงเสานะคะนี่เลยจ้ะเสาบนบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกำจัดเลยนะคะ ปลวกมดนะคะขึ้นบนบ้านแบบนี้นะคะอย่าปล่อยไว้นะคะมากำจัดปลวกและมดด้วยกันเลยนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะอันนี้จะเป็นเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะคะก็จะมีความร้อนแรงนะคะความเหม็นนะคะร้อนแรงมากนะคะก็จะทำให้ มดแล้วก็ปลวกนะคะเมื่อได้กลิ่นนะคะก็จะหนีไปนะคะ ต่อไปจะเป็นยาเส้นนะคะยาเส้นยาสูบนะคะหนึ่งห่อเลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะหนึ่งห่อก็นิดเดียวนะคะสำหรับยาเส้นยาสูบก็นี่ค่ะกลิ่นเหม็นฉุนเช่นเดียวกันค่ะเมื่อนะคะมดและปลวกนะคะได้กลิ่นนะคะก็ จะทนไม่ได้แล้วก็หนีไปนะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะสำหรับน้ำส้มสายชูนะคะเมื่อไปโดนตัวมดตัวปลวกนะคะก็จะทำให้นะคะไปทำลายระบบ ทางเดินหายใจของปลวกแล้วก็มดนะคะก็จะทำให้มดและปลวกนะคะหนีไปได้เลยนะคะในที่สุดก็จะตายนะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะสำหรับน้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับเกาะจับใบนะคะก็จะช่วยนะคะไล่ปลวกไล่มดได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าน้ำยาล้างจานก็จะมีความเหนียวนะคะซึ่งจะไปเกาะตัวมดและปลวกนะคะก็จะทำให้นะคะในการไล่มดและปลวกนะคะได้ผลดียิ่งขึ้นเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะนำนะคะยาเส้นนะคะใส่ไปในน้ำเปล่านะคะหนึ่งลิตรนะคะนะคะเราก็คนเลยนะคะ คนให้ยาเส้น มีฤทธิ์ออกมาให้มากที่สุดเลยค่ะสารในยาเส้นนะคะ จากนั้นนะคะนำเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะคะหนึ่งเป๊กเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ หนึ่งเป๊กเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะจะเป็นสารจับเกาะจับใบนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผสมกันเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะไม่ปราณีนะคะต่อมดแล้วก็ปลวกนะคะ จากนั้นให้กรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ จากนั้นเราก็กรองนะคะใส่ขวดเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะพร้อมที่จะนำไปฉีดพ่นนะคะกำจัดปลวกแล้วก็มดนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะรังปลวกนะคะนี่ค่ะ นี่เลยตัวปลวกนะคะฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดปุ๊บตายปั๊บเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรร้อนแรงไม่ปราณีต่อปลวกแล้วก็มดนะคะ มดขึ้นบนบ้านนะคะฉีดพ่นเลยจ้า นี่เลยค่ะผลลัพธ์นะคะที่แม่หวีได้กำจัดปลวกไปแล้วนะคะ นี่ปลวกก็จะตายเลยนะคะ เมื่อเรากำจัดสูตรนี้แล้วนะคะปลวกของเราก็จะหนีแล้วก็ตายนะคะตายยกรังเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะไม่ปราณีเลยค่ะต่อปลวกแล้วก็มดนะคะนี่ค่ะ ปลวกขึ้นบนบ้านแบบนี้นะคะจัดการด้วยสูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปกำจัดปลวกแล้วก็มดได้เลยค่ะ สำหรับมดนะคะตายเลยจ้าฉีดปุ๊บตายปั๊บนะคะมดนะคะนี่ค่ะ นี่เลยจ้ามดนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะก็ใช้กำจัดปลวกแล้วก็มดได้เลยนะคะสำหรับมีปลวกมีมดนะคะใช้สูตรนี้นะคะกำจัดได้เลยจ้ามดก็จะตายแบบนี้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ